ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กับสาวไทยไกลถิ่น by เล็กสวีเดนเกือบลืมแล้วค่ะ เกือบลืมเกือบเข้าช่องเดิมนะคะ เข้าช่องเดิมก็คือ Time to be happy Channel นะคะ แต่ตอนนี้เล็กได้เปลี่ยนช่องแล้วค่ะ จาก Time to be happy เป็นสาวไทยไกลถิ่น by เล็กสวีเดนนะคะจ้ะก็กลับมาเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เป็นวันหยุดของเล็กเองค่ะ เป็นวันหยุดแต่ไม่เคยได้หยุดพี่น้องเชื่อไหมคะ รู้สึกว่างานล้นหน้าตลอดเลยค่ะอ่าหลังจากหลังจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยจากการทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดก็ไม่พ้นการทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า อ่า คำว่าแม่บ้านนะคะคำว่าแม่บ้านหลายๆ คนอาจจะพบจะเจอเหมือนกันค่ะ ไม่แตกต่างกันคำว่าแม่บ้านคำว่าแจ๋วคือมอบให้ เราเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ก็ ฝากถึงฝากถึงพ่อบ้านทุกคนด้วยนะคะ ฝากถึงพ่อบ้านเรื่องนี้ก็น่าน่าจะช่วยๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ง่ายนะคะ หลังจากที่ เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนอกบ้านมาแล้ว แล้วก็วันหยุดของเราเราก็ไม่พ้นที่จะต้องทำงานบ้านนะคะ มันถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะคะ อ่าก็คืออย่างว่าแหละค่ะเราเรามันหน้าที่ของเรานะคะ แต่แต่ถ้าพ่อบ้านพ่อบ้านผู้น่ารัก ทั้งหลายนะคะ ถ้าจะกรุณาช่วยคุณแม่บ้านก็น่าจะน่ารักมากๆนะคะ ก็ฝากถึงด้วยนะคะ ฝากถึงพ่อบ้านด้วยนะคะ ช่วยๆกันหน่อยค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนวันนี้วันวันนี้จะเข้ามานินทานะคะ วันนี้จะเข้ามานินทา เล็กจะไม่ชวนจะไม่ชวนนินทาใครนะคะ จะชวนนินทาพ่อบ้านของตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าการที่เราจะนินทาเรื่องของคนอื่นน่ะ มันมันไม่ใช่อะไรที่ที่ อ่าที่ที่จะเหมาะสมเท่าไหร่ การแต่การที่เรานินทาพ่อบ้านคนของเราเอง มันสนุกปากดีค่ะ มันสนุกปากแต่อย่าไปพูดเรื่องของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเขาตามมาถึงบ้าน เดี๋ยวจะแย่เอานะคะ พูดเรื่อง เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ เข้าเรื่องเลยเลยแล้วกัน คือมันมีเรื่องอยู่ว่าเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> นินทานะคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเริ่มนินทาแล้ว เริ่มนินทาแล้ว อ่า ก็รู้ว่าแกเหนื่อยนะ แต่ถามว่าอีฉันเหนื่อยไหมคะ อีฉันก็เหนื่อย อีฉันทำงานนอกบ้านเหมือนกัน แล้วก็กลับมาก็มาทำกับข้าวให้คุณกิน แล้วคุณทำงานหน้าที่เดียวอะ หน้าที่เดียวจริงๆ แล้วเราไหนจะเอองานนอกเราก็ทำเหมือนกัน คุณก็ทำฉันก็ทำ แต่ว่าพอกลับมาบ้านค่ะ อีฉันต้องมาทำความสะอาดบ้านซักเพื่ออ่าซักเสื้อผ้ารีดผ้า ทุกอย่างนะคะ แต่คุณก็คือโอเคที่รักฉันต้องการกินข้าววันนี้ฉันอยากกินกับข้าวไทยนะ เพราะว่าฉันไม่ได้กินนานแล้ว โอเคค่ะ คุณแม่บ้านคนนี้ก็จัดให้นะคะ จัดให้แต่ว่าถามว่า เหนื่อยล้าขนาดไหนในเมื่อพ่อบ้านต้องการ เราก็ทำใช่ไหมคะ แล้วก็มีอยู่ว่า มันเหนื่อยจริงๆนะคะทุกคนมันเหนื่อยจริงๆแล้วการการที่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็จานถ้วยทุกอย่าง นะคะแล้วทีนี้กินข้าวเสร็จแม่เจ้าเอ้ยพ่อเจ้าเอ้ยแล้วก็ถ้วย อะไรทุกอย่างกระจัดกระจายทุกอย่างนะคะไอ้เราก็หวังว่าโอเคกินข้าวเสร็จแล้วนางบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่รักสำหรับอาหารมื้อนี้อร่อยมากนางบอกอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ด้วยความที่เราเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยเอ้เราก็คิดว่าโอเคถ้าถ้าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็น่าน่าจะช่วยช่วยกันหน่อยแล้วทีนี้ นางไม่ค่ะนางไม่ช่วยเลยค่ะนางไปนั่งเล่นเกมนอนดูทีวีแต่สรุปแล้วนางแจ๋วนี้ก็ของขึ้นสิคะของขึ้นวันนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยฉันเหนื่อยมากเลยคือแบบว่าห้องยี่สิบกว่าห้องนะคะทำกับพี่แกแค่สองคนนะคะ แล้วทีนี้ของขึ้นค่ะมาลงโป้งเป้งอ้าวไปแล้วค่ะแล้วนางเลยถามว่าที่รักทำไมเธอทำเสียงดังจัง คุณยังไม่รู้เหรอว่าฉันทำใส่คุณ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าของขึ้นของขึ้นจริงๆวันนั้นก็บอกว่ากินข้าวทานข้าวอะไรเสร็จนะคะเราเราเราก็อยากพักผ่อนเหมือนกันนะคะอยากพักผ่อนอยากพักผ่อนเหมือนกันคือคือคือก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะต่างคนต่างเหนื่อยแล้วทีนี้เขากลับกลายเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่าโอเคกินข้าวเสร็จแล้วไปเลยนั่งดูทีวีโอ้โหสบายใจเฉิบเลยนะคะแล้วทีนี้แจ๋วก็ของขึ้นของขึ้นแต่ว่าทุกวันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ กับการที่จะพูดกับฝรั่งแบบอ้อมค้อมนะคะแต่ทุกวันนี้อ่ะคือทุกอย่างต้องพูดแบบตรงเลยค่ะต้องพูดตรงก็คือแบบว่า ใช้การการกระทำแบบว่า ทำใส่นะคะทำใส่แล้วก็คือคล้ายๆงอนอ่ะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเรางอนค่ะแต่ทุกวันนี้เล็กจะบอกให้เลยถ้าคุณคิดอะไรคุณอยากทำอะไรพูดตรงๆเลยค่ะพูดตรงๆแต่ก่อนเล็กจะเป็นคนที่แบบว่าอ้อมค้อมจะไม่พูดตรงๆกลัวเขาเกรงใจเกรงใจเขากลัวเขาเสียใจนะคะแต่ทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้ค่ะทุกคนเล็กจะบอกให้ว่า พูดไปเลยค่ะพูดไปเลยแต่ก่อนแต่ก่อนเล็กไม่กล้าพูดแต่ทุกวันนี้เอาเอาสักตั้งเหอะขอสักตั้งเหอะบางทีมันก็เหนื่อยนะคะมันเหนื่อยมากๆก็เลยบอกว่าคุณกินข้าวเสร็จแล้วคุณไม่คิดหรือว่าฉันอยากจะพักผ่อนเหมือนกันเล็กบอกไปเลยมาช่วยฉันทำความสะอาด <laughs> เล็กบอกเลยแต่ก่อนเล็กไม่เล็กเป็นคนที่แบบว่าเกรงใจคุณสามีแต่ทุกวันนี้ก็เกรงใจแต่ว่าแต่ว่าการที่เราเราอยากให้เขาช่วยหรือว่าต้องการต้องการอะไรสักอย่างก็คือพูดตรงๆไปเลยค่ะอย่าอ้อมค้อมจ้ะเพราะว่าการที่เราจะทำใส่หรือจะอ้อมค้อมเขาไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆจ้ะแต่ก่อนเล็กก็คิดเหมือนกันว่าเขาจะรู้นะเขาจะคิดได้แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะพูดเลยค่ะแล้วหลังจากที่เล็กบอกให้เขามาทำมาเออมาช่วยฉันหน่อยฉันต้องการพักผ่อนเหมือนกันเขาก็มานะคะแต่ว่ากว่ากว่าจะพูดกันได้ค่ะก็ต้องมี มีมีของขึ้นหน่อยค่ะ <laughs> มีของขึ้นหน่อยเพราะว่าต่างคนก็ต่างเหนื่อยนะคะยังไงก็ อ่าคลิปนี้ก็มาบ่นค่ะ มาบ่นแล้วก็นินทาคุณสามีของตัวเองนี่เลยค่ะ นินทาแล้วก็เหมือนคล้ายๆแชร์ประสบการณ์นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะนินทาอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็คือ อ่าทุกทุกครอบครัวเล็กคิดว่ามีมีทุกครอบครัวนะคะที่ที่จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆค่ะ เรื่องเรื่องของอ่าสามีภรรยานะคะ ทุกทุกครอบครัวมีค่ะ คลิปนี้ก็ออกมาบ่นนะคะ คลิปนี้ออกบ่นบ่นแล้วก็นินทานินทาคุณสามีนินทาอ่าคุณพ่อบ้านของเล็กเองนะคะ คุณพ่อบ้านของเล็กเองก็ก็ไม่ไม่มีอะไรมากก็คือเล็กเล็กเล็กคิดว่าทุกครอบครัวก็ไม่ไม่แตกต่างกันนะคะ ก็ลิ้นกับฟันนะคะ ก็มีนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่เราเราก็สามารถคุยกันได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะจะให้เข้าใจเข้าใจคำว่าคำว่าแม่บ้านหน่อยนะคะ ต่างคนต่างเหนื่อยนะคะ ถึงว่าบางบางคนอาจจะเลี้ยงลูกไม่ได้ไปทำงานนอกบ้าน แต่ก็ช่วยๆกันนะคะ ฝากถึงพ่อบ้านด้วยนะคะ ดูแลกันด้วยนะคะจ้ะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็เล็กก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ ยังไงก็เล็กก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเหมือนกันนะคะ ก็จะทยอยกลับไปเพื่อนๆที่เข้ามาหาเล็กนะคะ เดี๋ยวจะทยอยกลับไปในช่วงนี้ก็อาอาจจะช้าหน่อย อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเล็กก็ทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็ ทำงานแล้วก็งานงานที่งานที่เล็กบอกกำลังจะได้ ก็ตอนนี้กำลังรวบรวมเอกสารอยู่นะคะ แต่พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปพบกับ อ่า อ่าเถ้าแก่ใหม่ <laughs> เถ้าแก่ใหม่นะคะ เจ้าของร้านเขาโทรมา ก็คือจะเข้าไปแกแกน่าอยากจะคุยคุยอะไรสักนิดสักหน่อยสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆนะคะ น่าจะเรื่องงานเรื่องการทำงานนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้เล็กเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย See you next video ค่ะ